เข้ากันทุกข้างครับผม วัดระยะมาตรฐาน อ่า หนึ่งอัน
ซ็อกเก็ตมีครบหมดแล้ว
ปิ้ง
เรียบร้อยซ็อกเก็ตประกอบไว้หมดแล้ว
ทางนี้
เอาละค่ะ หลังจากที่เราดูไปแล้วนะคะ วิธีการเจาะโลโก้เป็นยังไง วันนี้เราจะมารีวิววิธีการติดตั้ง ตอนนี้ทางร้านค่ะ เราได้พัฒนานะคะเราน้อมรับทุกอย่างแหละ จากสิ่งที่เราโดนด่ามานะคะ โดนบูลลี่มาต่างๆ เนี่ย เราน้อมรับแก้ไขทุกอย่างค่ะ ตอนนี้เราพัฒนามีซ็อกเก็ตหมดแล้วนะคะ
เพราะอะไรรู้ไหมดูแลตลอดอายุการใช้งานมาถึงปุ๊บ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าที่สำคัญคือไฟ แอล อี ดี มันมีอายุการใช้งานของมันอยู่แล้วเนาะ มันไม่มีอะไรติดแบบว่าตลอดไปต่อชีวิตนะคะคือมันมี
ก็ก็คืออะไรไงตาก็คือว่าถ้าไฟเสียดูแลให้ตลอดชีวิต แต่ถ้าเปลี่ยนสีแค่เสียตังค์เพิ่ม
ก็ใช่ไงก็ถึง สีอ่าก็คือเสียค่าสีเพิ่ม ค่าไฟเพิ่ม หลอดไฟดวงใหม่แค่นั้นเอง
ถ้าไม่เปลี่ยนสีไม่เป็นไร
แต่ถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนสีเราก็ดูแลตลอดชีวิตไปเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะ
นี่
ไฟไม่ติดเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ มีปัญหาเข้ามาค่ะ เราเคลมไม่ฟรีค่ะ ไม่ใช่เหมือนบางร้านอ่ะไม่พูดดีกว่า
นี่
ไม่พูดดีกว่า
นี่ลอกครับสวยป่ะ
นี่นะคะ ที่บางร้านทำไฟเลี้ยวกระจก แล้วก็ไฟมีปัญหาเข้าไปก็มีค่า service เพิ่มแต่ของเราไม่มีนะคะ เน้นย้ำเลยว่าของเราไม่มีรับประกันฟรีตลอดการใช้งาน ไม่ว่าคุณจะมาเปลี่ยนกี่ครั้ง คุณจะมาเคลมกี่ครั้ง เรารับประกันไปเลยค่ะ เยียวยาวไปอ่าส่วนคันนี้ค่ะ Forza สามร้อย นะคะ เดี๋ยวรีวิวไปเลยละกันเนาะพี่ขวัญเนาะอ่ะแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่พี่ขวัญกำลังทำข้างนู้น ที่แรกตั้งใจมาแค่ทำไฟโลโก้เท่านั้น แต่ว่า
ก็สินค้าขายดีกันรีบทำ
คิว คิวก่อนหน้านี้เขาทำไฟหรี่เลี้ยวในโคมไป ลูกค้าเห็นว่าหูยสวยจังเลยพี่ขวัญจัดให้ผมหน่อยจัดให้ผมเลยได้ค่ะ ขวัญมอเตอร์ซาวจัดให้ก็เป็นแบบนี้แต่คันนี้ลูกค้าเลือกแบบวิ่ง พร้อมพ่นใต้คางสีแดง
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่าเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าแบบวิ่งมันเป็นยังไงนะคะ สวยงามขนาดไหนนะคะ นี่ พ่นสีแดงแล้วมันเข้ากันเนาะ รถแดงปากแดงด้วยนะคะ อ่าไฟหรี่เลี้ยวในโครมแบบวิ่งเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะวิ่งขึ้นปรื๊ดปรื๊ดปรื๊ดแบบนี้นะคะ นี่ปรื๊ดปรื๊ดปรื๊ดแบบนี้ พร้อมเอกลักษณ์ของร้านขวัญค่ะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวอีกข้างนึงดับแน่นอน ถ้าที่อื่นจะทำยังไงเราไม่สนใจแต่ของเราทำแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของร้านเราเราให้เหตุผลลูกค้าไปแล้วค่ะ ว่าเพราะอะไรเราถึงทำแบบนี้และที่สำคัญไฟหรี่ของเราเนี่ยเราพัฒนาจนไม่ให้ขึ้นเป็นเม็ดนะคะ งานขึ้นเป็นเม็ดเมื่อก่อนใช่ค่ะ แต่เราพัฒนาแล้ว ตอนนี้เราขึ้นเต็มเส้นไม่เป็นเม็ดแล้วเหมือนเดิมจากศูนย์เลย นี่ดูเอาแล้วกันเนาะเอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากทำรายการอะไรจากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมไม่ได้เลยงานไฟโลโก้ตอนนี้กลับมาแล้วค่ะ กลับมาอย่างยิ่งใหญ่กลับมาพร้อมการปรับปรุงพัฒนานะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ อยากจะมาทำไฟโลโก้เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นให้เสริมให้รถของคุณ
ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยนะครับผมที่อื่นก๊อปเต็มปากเลยว่าก๊อป
อ่า
ก๊อปนะครับที่อื่นนะครับผมนะ
อ่า อ่า เราทำก่อนค่ะทำก่อนมาตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรแล้วนะคะนะคะ ร้านเราทำแรกๆเลยแรกเลยแหละเจ้าเดียวกล้าพูดได้เลยนะคะ เอาล่ะลูกค้าท่านใดสนใจอยากทำรายการอะไรจากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะกราบขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ยังคงไว้วางใจ เชื่อใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์มากๆเลย โอเค สวัสดีค่ะ สวยมากคันนี้ อืม เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนไฟสปอตไลท์